ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยนะคะ แล้วก็
พี่กดครับผมวันนี้นะครับผมอุ้ยอากาศร้อนมากเลยนะครับผมแล้วก็
ร้อน มากๆ
จากกินน้ำแข็งใสอะแต่ถ้วยนิดเดียวกินแป๊บเดียวก็หมดนะครับผม
ใช่มันน้อยเกินไปนะคะ เราต้องกินแบบถ้วยของเราอะถ้วยใหญ่มากๆเนี่ยคะวันนี้นะคะเราจะมาดูโอ้โหพี่กดนะคะเราจะมาดูว่า
หิว
ถ้วยน้ำแข็งใสของเรานะคะมันจะประมาณไหนนี่เลย
ขอบอกว่า
โอ้
ใหญ่กันหน้าพี่กดอีกอะ ระวัง
ถ้วยใหญ่ขนาดนี้นะพี่นุ้ยคิดว่านะคะพี่นุ้ยกับพี่กด กินสองคนไม่หมดแน่นอนนะคะ
ใช่แต่วันนี้เราจะชวนน้องๆแถวบ้านนะมากินด้วย
เราจะ ใช่แจกน้องๆกินด้วยนะคะตอนนี้นะกำลังเดินทางกันมานะคะไม่รู้ว่าจะมากันกี่คนตอนนี้นะพี่นุ้ยก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แรกนะคะเด็กๆมาแล้วนะคะพี่กดก็เตรียมน้ำแข็งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นี่นะคะน้ำแข็งนะน้ำแข็งบดนะคะ
ติดเหรอวะ
ติดไหมไม่ติดอะไรพี่กด ติดแรงไง นะคะนี่เลย โอ้โห ตอนนี้นะพี่กดกำลังเทน้ำแข็งนะคะ โห
โอ้โห เฮ้ยเต็มพอดีเลยอะใครกะวะ
โอ้โห นะคะนี่นะเต็มพอดีเลยนะคะนะคะส่วนพวกท็อปปิ้งนะคะน้ำก็จะมีสีเขียวสีส้มนะคะก็มีขนมนะคะมีปิโป้นะคะมีพวกเยลลี่มีพวกอะไรต่างๆนะคะตอนนี้นะ
เดี๋ยวเราชาร์จ อือหือ มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ มาแล้วน้ำหวานต้องคู่กับอะไรน้ำแข็งใสอะคู่กับอะไร
ก็น้ำหวาน
อ่าหวานจริงป่ะ ลองดิ
ต้องชิมก่อน
อ่ะชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อน
ชิมก่อนดิหวานไหม
พี่ต้องชิม
เฮ้ยเอ็งต้องชิมดิอ่ะลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
เออ ต้องชิม
ลองพูดดิ
<laughs>
น้ำตาล
น้ำตาลว่างั้นนะเอาละฮะตอนนี้เราจะทำการ
ไหนจะควรจะชิมสักหน่อยให้เทเลย
เท เทพี่กดต้องเทดีๆให้มันมีสีเขียวด้วยอ่ะ เออ เออเออเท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 เออโอ้โหสีส้มต่อไปก็จะเป็นสีเขียว นี่นะ เทที่มันติดติดกันด้วยที่เออโอ้โหนะคะตอนนี้สีส้มกับสีเขียวตอนนี้นะคะเราก็มีขนมช่วยกันใส่ นะคะช่วยกันเอาขนมเสียบนะคะนี่
แกะปะ
ไม่ต้องแกะเสียบเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ทำการช่วยกันนะคะห้าคนนะช่วยกันเสียบขนมนะคะน้ำแข็งใส เสียบแล้วต้องกินด้วยนะ
จะหมดวะนี่
นะคะตอนนี้นะอากาศร้อนมากเนี่ยขนาดติวเตอร์ ติวเตอร์ติวเตอร์หันมาดิ ติวเตอร์ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนอ่าฮะขนาดติวเตอร์ยังร้อนนะยังมากินน้ำแข็งใสนะคะนี่โอ้โหน้ำแข็งใสของเรา
นี่คือเยี่ยมเลย
อันนี้เป็นเยลลี่นะฮะ นี่นะคะโอ้โห ติวเตอร์น่ากินไหม กิน
เอาเลยเริ่มกินเลย
นะคะตอนนี้นะก็ทำการ
แจกอาวุธครับ
น้ำแข็งใสของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกินเลยนะคะตอนนี้กินแล้วนะคะ นะคะ นี่นะคะเออกินขนมกินท็อปปิ้งกันด้วยนะคะ
มากินอะไรปั่น
นะคะตอนนี้นะก็ทำการ กินกันไปที่เรียบร้อยนะนี่โอ้โห
อืม
เนี่ยไม่รู้ว่าห้าคนเนี่ย ต้องกินให้หมดถ้วยอ่ะถ้วยใหญ่อ่ะ ตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะกินบ้างแล้ว เฮ้ยมันหวานหวานอ่ะมันจะอยู่ด้านล่างพี่กด
มีน้ำแข็งอะไรเนี่ย
น้ำแข็ง น้ำแข็งใส
โอ้มีปีโป้ด้วย
น้ำแข็งใสยักษ์
โอ้ ลองกินปีโป้ก่อน
พี่นุ้ยจะให้ดูด้านล่างนะข้างล่างมันจะเป็นน้ำแบบนี้เลยมันจะมีน้ำแบบนี้นะคะน้ำอยู่ด้วย นี่นะคะ นี่นะ อุ้ยน้ำแข็งหมุนได้ด้วยอ่ะว้าวเอ้ย เอ้ยหมุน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 
อ้าวไม่ไม่ลอยลวกเอา
นะคะดูนะก็มาถึงที่แล้วนะคะเราจะทำการ จกเอาน้ำน้ำที่มันเป็นด้านล่างแล้วมาชิมนะคะ นี่เลย
อืมอร่อยอ่ะ ก็
พี่กดลอง นี่มันมีน้ำอยู่ด้านล่างนี่ไงดูสิ โอ้ยเฮ้ยพี่กดเฮ้ยพี่กดหลอดดูดเว้ย
แก้มเคยกิน
เป็นไงพี่กด
หายร้อนอ่ะอิ่มแล้ว
จากกินกันไปกินกันมานะจนตอนนี้นะคะจกถึงน้ำแล้วนะ
ตอนนี้มือเหนียวละ
เป็นไง กดลองดูดลองดูดน้ำดิ ลองดูดน้ำดิ อือหืออือหือเป็นไง
ชื่นใจครับ
โดดไม่ขึ้น
ดูดไม่ขึ้นนะคะ
จริงเลย
นี่นะคะตอนนี้นะก็อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะจกกินกันได้เลยตักน้ำกินกันได้เลยนะคะ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่ผมไม่ไหวแล้ว
เนี่ยฮะตอนนี้นะน้ำอยู่ด้านล่างแล้วนะคะนี่หัวทิ่มหัวอะไรกันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะดูดน้ำนะคะ
มาเลย
เราก็จะกินขนม
โอ้ไอ้แกมือเขา
ขอโทษค่ะ ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะกับน้ำแข็งใสยักษ์นะคะแบบว่า ถ้วยใหญ่มากนะคะ
เรียกว่ากำมังเลย
แล้วก็มีท็อปปิ้งมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม
หืม นะคะก็ ข้างบ้านนะคะ เห็นเขากินอยากกินมั่งนะคะก็เลยมาขอนะคะเนี่ย น้ำส้ม วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะนี่เลย ชื่ออะไร
ปานครับ
ปาน
ตังครับ แก้ม หนึ่ง
น้องหนึ่งแล้วก็ติวเตอร์นะคะติวเตอร์ตัวน้อยกว่าเขาเลยคลิปนี้นะคะก็สนุกสนานไปกับน้ำแข็งใสถ้วยยักษ์นะคะคือแบ่งกันกินได้เยอะมากนะคะ
ชื่ออะไร
ก็ถ้าคนไหนนะคะมี ความคิดเห็นยังไงนะคะอยากให้พี่นุ้ยนะคะทำเมนูอะไรหน้าร้อนแบบนี้นะคะเพื่อให้มันแบบกระหายให้มันเย็นนะคะก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย